สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาแล้วท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของแม่นาง ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ อ่าเลขติดแม่นางแม่นมากเด้อท่านผู้ชม เกาะติดไว้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องได้เลขเด็ดเลขเก่งเจ้าของกะ อย่าลืมมาจับใส่กับ เลขติดแม่นางเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำในเด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่หากท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่นะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนำหมู่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ไอ ดี ไลน์นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ ค้นหาหนูน้อยด้วย ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวหนูน้อยเด้อค่ะเด้อยังไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ กลุ่มนะคะ อ่า ค้นหาแล้วบวกเพิ่มเพื่อน ส่งสติกเกอร์เข้าไปนำเด้อค่ะเด้อแล้วก็รอหนูน้อยตอบกลับ หลังจากนั้นหนูน้อยก็ สิเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าห้องเป็นขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ ส่วนเบอร์โทรนี่ท่านผู้ชม อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะโทรมาเบอร์นี้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม เบอร์โทรหนูน้อยนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะแบ่งปันแนวทาง อ่าทางช่องหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะแบ่งปัน อ่า แนวทางตัวเลข รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนา หนูน้อย ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ทุกอาจารย์ท่านผู้ชม อยากจะแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะหนูน้อยขอบคุณ แนวทางแม่นางเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้มีท่านใดใดบ่ท่านผู้ชม ได้กับแม่บ่ แนวทาง ลาวพัฒนาของแม่หนูน้อยก็ย้ำอยู่เด้เนาะท่านผู้ชมย้ำเติบอยู่ อ่า อย่าลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องเด็กติดแม่นาง กอดข้อกันมาดีเด้อค่ะเด้อย้ำทุกคลิปท่านผู้ชม อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ อ่า สำหรับท่านใดถือหนูน้อยขอแสดงความยินดีนำเด้อค่ะเด้อหนูน้อยก็ได้ยี่สิบบาทท่านผู้ชม อ่าหนูน้อย แทงเลขบ่เกินยี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อยี่สิบบาทนี่หลายแล้วท่านผู้ชม อ่าถ้าเรารู้ว่าเลขสิออก ห้าเจ็ด ก็สิใส่ตัวละร้อยไปแล้วเนาะท่านผู้ชม อ่า เอาบัดที่นี้ท่านผู้ชม ก็ติด อ่าเลขติดแม่นางไว้ มองนี่ก็มาดีคือกันท่านผู้ชมบ่แม่นว่าให้ทิ่มให้ปาเด้ เลขอยู่ในนี่ล่ะท่านผู้ชมบัดที่นี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกเลขติดแม่นางเส้นผมบังภูเขามาตั้งสองเดือนสามเดือนท่านผู้ชม หนูน้อยก็ขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ใต้คลิป อ่าหนูน้อยเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่มาบอกหนูน้อย ได้เห็นเลขเด่นของแม่นาง แนมเห็นแล้วบัดที่นี้ท่านผู้ชมแนมเห็นเลขเด่น เลขเด่นเลขเก่งแม่นางแล้ว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก แม่นางเขามาหาหนูน้อยเดือนกันยายนเด้อค่ะเด้อเดือนกันยายนบ่เต็มเดือนท่านผู้ชมหนูน้อยไปย้อนเบิ่งสถิติอีกแล้ว เดือน ตุลาคมท่านผู้ชม อ่าสิงหากันยาตุลานะคะเนาะเดือนตุลาคมหลุดไปสองงวดเลขเด่นมองนี่แล้วก็กอดข้อกันมาดีๆท่านผู้ชมเดือนตุลาคม อ่าทั้งเดือนลาวพัฒนาหลุดสองงวด หนูน้อยกลับไปเบิ่งสถิติ แล้วก็เดือนพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะหนูน้อยก็ได้เทียบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วว่า เลขติดของแม่มองนี่ แม่ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์บอก อ่าสิบสามงวดหลุดหนึ่งงวด เข้าสิบสองงวดเนาะค่ะเนาะ ก็สิเห็นทางเลขเด่นของแม่แล้วบัดที่นี้ท่านผู้ชม เฮาหาเลขเด่นแม่นๆมาจับใส่กับของแม่นางเลย ต่อมาพอ เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะอ่ามองเลขติดนี่ห้าแปดเจ็ดมองนี่เป็นห้าแปดเจ็ดแต่ว่ามองนี่เป็นห้าเจ็ดแปด หนูน้อยก็เลยถามแม่แล้วเมื่อเช้านี้เพราะว่าหนูน้อยเห็นคอมเมนต์อยู่เด้อค่ะเด้อหนูน้อยได้อ่านทุกคอมเมนต์ท่านผู้ชม อ่า ตามสูตรของแม่สิเป็น ศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดแปดแม่นบ่ท่านผู้ชมพอ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยสงสัยหม้องนี้เป็นหยังคือบ่เป็นห้าเจ็ดแปดคือจังหม้องนี้เป็นหยังคือเป็นห้าแปดเจ็ด หนูน้อยก็เลยมาเบิ่งนะคะเนาะเมื่อเช้าแม่โทรมาหนูน้อยก็เลยถาม อ๋อ แม่เลยว่าหม้องนี้แม่สับวางให้ซื่อๆที่จริงก็เป็นห้าเจ็ดแปดนั่นล่ะ แต่ว่าแม่สับวางให้เป็นห้าแปดเจ็ดเพราะว่าแม่มักห้าแปดเจ็ดเพราะว่าแม่นางจับเลขแม่สิจับตรงๆเด้อค่ะเด้อ แม่สิชอบซื้อเลขบ่กลับแหมท่านผู้ชม ถ้ามันมาหม้องนี้สามตัว สมมุติว่ามาสามตัวเนาะค่ะเนาะแม่สิซื้อเลขบ่กลับแหมท่านผู้ชม อ่าห้าแปดเจ็ดจังซี่แหมแม่ซื้อเลขสามตัวแล้วก็สองตัวสิเป็นห้าแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดจังซั่นนะท่านผู้ชมบัดที่นี้หม้องนี้มันก็เป็นห้าเจ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ห้าเจ็ด ก็บ่ได้กลับเด้ท่านผู้ชม หม้องนี้เป็นแปดเจ็ดหม้องนี้เป็นเจ็ดแปด จังซั่นเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ ไปกลับนำเด้อค่ะเด้อไปกลับนำท่านผู้ชม อย่าให้มันเสียโอกาสถ้าเลขมา เอาสำหรับท่านใดที่ถูกยินดีนำเด้อค่ะเด้อก็อยากได้ยินคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ถูกกันเนาะค่ะเนาะคนละห้าละสิบก็ยินดีนำท่านผู้ชม ทุนน้อย ก็ไปน้อยๆก็สู้ผู้เพิ่นทุนหลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะเฮามีน้อยเฮาก็ใส่น้อยท่านผู้ชม ได้เท่าใดก็ดีใจ ยินดีนำกับทุกท่านเอาบัดที่นี้ท่านผู้ชมหากท่านใดที่อยากจะ แบ่งปันค่าน้ำชากาแฟ ให้แม่ก็ ติดต่อแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อทาง ไลน์ก็ได้ท่านผู้ชมหรือว่าจะ โทรมาก็ได้ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะท่านใดที่อยากจะแบ่งปันค่าน้ำชากาแฟให้แม่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิ่ง อ่าแนวทางเลขแม่นาง งวดวันที่สิบเอ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คืออันเก่าท่านผู้ชมขวามือเก่านะคะก็ยังมีแม่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์อยู่ว่าให้เอาอันเก่ามาเทียบด้วย หนูน้อยเทียบสุคลิปอยู่ดิท่านผู้ชมหนูน้อยเทียบทุกคลิปอยู่อันเก่าและอันใหม่ คุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็คือเป็นเลขธูปเด้อค่ะเด้อลืมบอกพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเลขธูปหนูน้อยจุดมื้อนี้ ไหว้น้ำแดงปู่ท่านผู้ชม เมื่อวานถือเลขมื้อนี้ก็เลยไหว้น้ำแดงปู่ อ่าว่า ขอโชคขอลาภต่อ อย่าให้อดอย่าให้อยากเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาหนูน้อยจุดขอตั้งแต่ลาวฮอดรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยสิบ่ค่อยจุดธูปท่านผู้ชม อ่า งวดที่ผ่านมาหนูน้อยจุดได้เลขอ่าธูป แปดสี่สอง เลขรัฐบาลไทยออกแปดสี่สามสุยแต้มหนึ่งก็ยังไปฝันอีกท่านผู้ชมว่าเลขออกแปดสี่สองเป็นหยังมันคือออกแปดสี่สามท่านผู้ชมขนาดในฝันก็ยังฝันว่าเลขออกแปดสี่สองอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอจดไว้เด้อค่ะเด้อเลขธูปขอนำปู่พญาเสือโคร่งท่านผู้ชมหนูน้อยได้บูชามาโดนเติบและละท่านผู้ชมอ่าหนูน้อยตั้งแต่หนูน้อยบูชามาหนูน้อยก็ถือเลขลาวพัฒนาดีดีท่านผู้ชมถือเลขลาวพัฒนาดีอีหลีท่านผู้ชมอ่าบัดที่นี้แต่ว่าหนูน้อยขอเลขธูปนำเพิ่นบ่เคยได้เด้ท่านผู้ชมถ้าเทียงวดนี้มันออกไหมท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยตั้งจิตอธิษฐานค่าคักเลขธูปจุดออกมาสามตัวก็คือแปดเก้าห้าหนูน้อยขอสามตัวแตกแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้จักเที่ยเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขงามไหมท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อเอาไปตั้งแต่ลาวยันไทยเด้อค่ะเด้อตัดไว้นำสองตัวแปดเก้าแปดห้าเก้าห้าเด้อท่านผู้ชมตัดไว้นำเอาไปตั้งแต่ลาวยันไทยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยตั้งจิตอธิษฐานขอนำปู่ท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ดีเด้หนูน้อยบูชามา งวดแรกหนูน้อยมานอนอยู่นี่ล่ะนอนอยู่อยู่หม้องนำปู่นี่นอนนอนกลางเว็นก็ยังฝันฝันงวดนั้นฝันฝันว่าคนตายเลือดย้อยลงมาใส่ตัวหนูน้อยตอนนั้นเลขออกศูนย์สี่หนึ่งอายุหนูน้อยสี่สิบเอ็ดปีหนูน้อยบูชามาใหม่ๆท่านผู้ชมอ่านอนอยู่หม้องนี้มื้อใดสิฝันง่วงง่วงเด้ท่านผู้ชมหม้องหม้องบูชาพญาเสือโคร่งนี่ท่านผู้ชมถ้าหนูน้อยหิวนอนยามใดหนูน้อยสินอนนอนแล้วฝันนอนยามกลางเว็นเด้ท่านผู้ชมฝันยามกลางเว็นเลยฝันแม่นๆตั้งแต่หนูน้อยบูชาเพิ่นมาแต่ว่าจุดธูปขอบ่ทันได้จักเที่ยท่านผู้ชมอ่างวดนี้ก็ลองไว้เด้อค่ะเด้อเที่ยออกมาสิเสียโอกาสเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางอ่าลาวพัฒนาของแม่นางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาของแม่นางนะคะบัดที่นี้วันพุธเนาะค่ะเนาะอ่าวันพุธวันพุธที่สิบเอ็ดวันพุธที่สิบเอ็ดทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาวพัฒนา แม่นาง เลขวินนะคะ มีสอง ห้า ศูนย์ สาม หก เจ็ด เลขวินแม่นางท่านผู้ชม เลขวินมีสองห้าศูนย์ สามหกเจ็ด ต่อมาเลขติด มองนี่ละท่านผู้ชมพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาใหม่ ให้เบิ่งมองนี่เด้อค่ะเด้อ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ สำหรับลาวพัฒนา ได้เลขเด่นเลขเด็ดเลขแม่นแม่นมา มาเอาของแม่นางไปจับใส่เลยเด้อค่ะเด้อไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ หก เจ็ด สาม มองนี่เป็นสามหกเจ็ด แม่นางซับให้เป็นหกเจ็ดสามเด้อค่ะเด้อ กะตัวเดียวกันนั่นละท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยสีเขียนตามที่แม่บอกมาเด้อค่ะเด้อก็คือหกเจ็ดสาม ต่อมาวิ่งรูดนะคะ มองวิ่งรูดนี่กะเข้าดีคือกันเด้อท่านผู้ชม เอาเอาเลขติดมาจับใส่กับเลขวิ่งก็ได้ อย่ามองข้ามเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูด บ่แม่นว่าให้เบิ่งแต่เลขติดสิแนมเบิ่งแต่เลขติดเด้ท่านผู้ชม อ่าคือจังมองมองสี่ตัวท้ายนี่ศูนย์สามหกเจ็ดนี่ ก็จอบเอาจอบเอาแต่สามตัว มันก็บ่มาสามตัวจักเที่ยเด้ท่านผู้ชมเห็นบ่งวดเบิ่งหนึ่งหันก็มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ บ่ตัดแหมท่านผู้ชม อ่า ก็วิ่นเอาแต่สามตัวบัดทีนี้มาสองตัว ก็บ่ได้แล้วบัดทีนี้บ่เอาสองตัวเอาแต่สามตัว มันก็เสียดายแล้วบัดทีนี้ท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะท่านใดที่บ่ได้สองตัวบัดทีนี้อย่าลืมวิ่นเอาน้ำเด้อค่ะเด้อเอาสามตัวสองตัวไว้นำคุณพ่อคุณแม่อย่าให้มันเสียโอกาส มองเลขวิ่งรูดนี่ก็มาดีคือกัน บ่แม่นว่าให้มองข้ามเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าให้เบิ่งแต่เลขติดสิเบิ่งแต่เลขติดเด้ท่านผู้ชม เบิ่งให้มันทั่วๆเด้อค่ะเด้อ แต่ก่อนคือกันหนูน้อยก็เบิ่งแต่เลขวิ่งรูด จนว่าแม่นางโทรมาบอกแม่ เอฟ ซี มาคอมเมนต์กับเบิ่งทั่วๆบัดทีนี้ท่านผู้ชมเบิ่งให้มันเบิดหน้ากระดาษ เบิ่งให้มันเบิดหน้ากระดาษเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่หนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้สู่คนเลขเข้าก็อยากให้ได้สู่คนท่านผู้ชม อยากให้พ่อแม่พี่น้องถือนำกันคือหยังนี่ท่านผู้ชม วิ่งรูด วิ่งรูดหนึ่ง กับสอง นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมมันถิ่มบ่ได้ ถ้าเฮามักหกเฮาก็ จับใส่นำนี่หกหนึ่งหกสองจังซี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งสามสองจังสั่นเด้อค่ะเด้อ ต่อมา เลขจับคู่จับคู่แม่นางพ่อแม่พี่น้องก็สังเกตนำเด้อค่ะเด้อเลขจับคู่แม่นาง บ่ค่อยเข้าท่านผู้ชมเลขจับคู่แม่นางบ่ค่อยเข้า โดนๆก็จังสิเข้าเด้ท่านผู้ชม จับคู่ท่านผู้ชม งวดนี้แม่จับคู่ให้ก็สิมีเก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง ชุดสี่ตัวตรง สามศูนย์ บอกผิดล่ะท่านผู้ชม ศูนย์หกเจ็ดบ่แม่นสี่ตัวตรงดอกท่านผู้ชมสี่ตัวโตดเด้อค่ะเด้อ เอาบอกไปแล้วบัดนี้บอกไปทั่วแล้ว สี่ตัวโต๊ด ท่านใดที่มีหม่องซื้อสี่ตัวก็ ไปจัดไว้ หนูน้อยบ่ซื้อดิท่านผู้ชมสี่ตัวแต่สามตัวก็ยังบ่ถูกอยู่ วิ่งรูดเจาะไปที่เด่นหนึ่ง นี่ท่านผู้ชม เลขอาจับคู่แม่นี่ก็มาได้คือกันบ่แม่นว่าบ่มาแต่ว่าแม่จับบ่ค่อยเข้าเด้อค่ะเด้อก็เคยเข้าอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่ามันโดนๆจังเข้า มักหนึ่งรูดหนึ่งเด้อค่ะเด้อมักหนึ่งรูดหนึ่งเลยท่านผู้ชม อ่ะสำหรับแนวทางของแม่นางคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม เลขติด ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะกับบ่แม่นว่าทางเลขแม่สิเข้าตลอดเด้อค่ะเด้อหนูน้อยก็ได้บอกได้ย้ำไปแล้วว่า มีหลุดคือกัน อ่าเดือนตุลาคมหลุดสองมื้อเดือนพฤศจิกายน หลุดมื้อหนึ่งเดือนธันวาคมบ่ทันหลุดจักมื้อเด้อค่ะเด้อ เดือนธันวาคมเลขออกไป สามมือท่านผู้ชมออกไปสามมือแล้วก็คือวันที่สี่ที่หกที่เก้า เลขติด มองนี่ท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะคะ วันที่สี่ เลขติดเข้าไปที่เด่นหก เอาขึ้นมาเป็นเลขเด่นโหลดเนาะท่านผู้ชม อ่าวันศุกร์ ก็เข้าไปที่เด่นหกยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะเด้อ เดินดีกว่าเลข อ่า เลขเด่นเดินดีหนูหน่อยท่านผู้ชม เลขติด นี่ท่านผู้ชมเมื่อวานกอดคอกันมา เดี๋ยวยังสิกอดคอกันมาอีกอยู่ดอกท่านผู้ชมอย่าเผลอ อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้ท่านผู้ชมอย่าถิ่มอย่าป๋า เพราะว่าหนูน้อยเบิ่งสถิติ เลขติดมองนี้แม่กอดคอกันมาดีเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมจับไว้นำหกเจ็ดหกสามเจ็ดสามสิเป็นเลขตัวเก่าก็สร้างท่านผู้ชมลาวพัฒนาออกแต่ตัวเก่าๆ สิเป็นเลขตัวเก่าก็ต้องจับไว้เด้อท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยก็เว้ายาวคือเก่าล่ะท่านผู้ชมอธิบายให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เข้าใจยันพ่อแม่พี่น้อง บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟสบู่ยาสีฟันโทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ จะมีโมโนกับเขาชะงุมนะคะโมโนบำรุงสายตาเขาชะงุมแก้ปวดเมื่อยยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะล้างหน้าถูตัวได้ แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะอุดหนุนอยากจะลองใส่ก็โทร มาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อชมพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ